สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วง 16-17 นาฬิกานะครับ เป็นช่วงเย็นๆนะครับบ่ายๆมันไม่บ่ายแล้วนะพูด เป็นช่วงใกล้ค่ำแล้วนะครับ ก็ผมก็เพิ่งเสร็จธุระนะครับ ก็เลยลงมาดูที่นาหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าฝนตกมาหลายวันยังไม่ได้ลงมาดูเลยนะครับ ก็สภาพน้ำก็เยอะครับ น้ำมาเยอะนะครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับ หลายติดต่อกันหลายวันนะครับ ก็ตอนนี้ข้าวในนาก็แบบนี้นะครับ ข้าวในนาก็ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำนะครับ นี่เขียวมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ข้าวปีนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ <laughs> ใครลุ้นเรื่องข้าวนะครับ คงจะได้เยอะอยู่เด้อนะครับ ข้าวอดิศรนะครับ ก็หลังจากที่ทำมา ปีนี้ปีที่ 3นะครับ ปีแรกเนี่ย ไม่ได้กินข้าวนะครับ คือได้ข้าวอยู่10กระสอบนะครับ ทำไมบอกว่าได้ข้าวอยู่10กระสอบ ปีแรกที่มีนาตรงนี้นะครับ เพราะว่ามี เราปรับพื้นที่ใหม่นะครับ พอปรับพื้นที่ใหม่ก็ ปุ๋ยหรืออะไรต่างๆยังไม่ได้ขนมาใส่ที่นาเนาะ ก็ได้ข้าวน้อยแล้วก็ เป็นหญ้านะครับ เป็นเม็ดหญ้านะครับ ได้ข้าวอยู่10กระสอบนี่แหละครับนอกนั้นมันเป็นเม็ดหญ้าแล้วก็ น้ำหนักข้าวก็ไม่ค่อยดีนะครับ พอปีที่2ก็ได้ ข้าวจาก10ก็เป็น30นะครับ ปีที่2คือปีที่แล้วนะครับ ได้ข้าวอยู่ประมาณ30กระสอบนะครับ ปีนี้คือปีที่3ของ นาของผมตรงนี้นะครับ อันนี้คือนาของผมเองนะครับ นาของผมเองนะครับ อันนี้เป็นนาที่ อดิศร นะครับ ดูแลแต่ว่าพ่อ ช่วยกำกับอีกทีหนึ่งนะครับ พ่อเป็นเทรนเนอร์ให้นะครับ ถึงเราจะเป็นลูกชาวนานะ แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเก่งทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเราส่วนใหญ่จะเป็นผู้ช่วยนะครับ เป็นผู้ช่วยพ่อมากกว่า นะครับทำนามาตั้งแต่จำความได้ก็ตั้งแต่นู่นแหละครับ อายุ 10 ปี 11 ปีนะครับ ประมาณป.4 ป.5 นะครับ ที่พ่อเริ่มสอนให้ไถนาเปลี่ยนกับพ่อนะครับ เพราะว่า รถไถนาแบบเดินตามนะครับ พวกรถคูโบต้านะครับ ไถตั้งแต่เด็กพอไถเป็นปุ๊บก็แต่ละปีก็ต้อง ไปช่วยพ่อไถนานะครับ ก็นี่แหละครับ ก็แกก็มาดูให้ตลอดนะพ่อผมนะครับ แกก็แวะมาดูให้บางทีผมไปทำ YouTube ที่บ้านลุงพลก็ พ่อก็จะแวะมาดูให้ มา ไปดูลงไปดูหน่อยเด้อไปเบิ่งน้ำแน่อะไรประมาณนี้ เราก็ไม่ค่อยมีเวลาลงมานะครับ แต่ว่าวันไหนที่ กลับลงมาเร็วหรือไม่ได้ขึ้นไปกกอกผมก็จะลงมาดูนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำเยอะน้ำน้อยนะครับ แล้วก็ต้องเที่ยวลงมาดูนะครับ ถ้าน้ำเยอะเกินไปเราก็ต้องบริหารจัดการน้ำนะครับ ถ้าน้ำเยอะเยอะเกินไปถ้าท่วมต้นข้าวก็ต้องมีการสูบออกหรือระบายน้ำออกนะครับ แต่ถ้าน้ำน้อยเราก็ต้องสูบจากสระน้ำตรงนู้นนะครับ มาใส่ในนานะครับ ซึ่งปีที่แล้วได้สูบเข้านะครับ ปีแรกกับปี2ได้สูบเข้ามานะครับ ก็ ปีนี้ ได้อยู่ไหม ได้สัก50กระสอบไหม <laughs> ได้ข้าวสัก50กระสอบไหมนะครับ ไม่มาลุ้นกันนะครับ ไม่แน่ใจหมดปุ๋ยเยอะนะครับ หมดปุ๋ยเยอะเด้อนะครับ นานะครับทำนานี่หมดปุ๋ยเยอะ ทั้งปุ๋ย มูลสัตว์ก่อนที่จะน้ำจะมาเนี่ยครับ รอบหนึ่งแล้วก็ ตอนหว่านข้าวก็อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนหว่านข้าวก็อีกรอบหนึ่งอันนี้ผมลงมา วันนี้มีเอาน้ำลงมานะครับมานะครับ นี่ ไม่ได้เอาเสียมอะไรมานะ คือ มาแวะดูเพื่อดูว่าประเมินนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน สำหรับบรรยากาศด้านในนะครับสำหรับ ทุ่งนาอดิศรนะครับ ก็ ข้างในก็เขียวขจีนะครับ ก็มีบางส่วนนะครับ ก็ อาจจะโตไม่ทันเพื่อนนิดนึงนะ <laughs> อาจจะโตไม่ทันเพื่อนนิดนึงนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ ยังมีหญ้าเริ่มขึ้นทันต้นข้าวนะครับ ฝั่งเนี้ยเป็นนาที่ ตั้งแต่มาทำเนี่ย ไม่ค่อยได้ข้าวเลยนะครับ จะติดกับสระของ ลุงข้างที่นานะครับ เป็นนาที่ ถือว่าต้อง มีการปรับแก้ในปีต่อไปนะครับ อาจจะต้องได้ไถ เอา เอารถแทรกเตอร์ไถเพื่อให้มันลึกนะครับเพราะว่า น้ำมันไม่ได้นะครับ ระดับน้ำของนาเนี่ยนะครับ2 ปีแล้วนะครับปีแรกก็ไม่ได้กินข้าวนะครับได้แต่หญ้านะครับได้ข้าวน้อยมากนะครับ เสียที่ไปเฉยๆนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องแก้ใน ปีต่อไปนะครับก็คือต้อง ปรับพื้น ให้ลึกลงกว่าเดิมเพื่อให้มันได้น้ำให้น้ำมันกักน้ำอยู่แล้วก็ หญ้าจะได้ไม่ขึ้นทันข้าวแบบนี้นะครับ ปีหน้าเดี๋ยวแก้ใหม่นะครับ ช่วงเดือน มกราคมกุมภามีนานะครับ ให้พ่อ เอารถแทรกเตอร์มาไถใหม่นะครับ ก็ค่อยๆแก้ไปนะครับกับวิธีเกษตรนะครับ ก็ เรียนรู้ปัญหาแล้วก็เพื่อแก้ไขปัญหานะครับในการ ให้ได้ผลผลิตนะครับ ผลผลิตเยอะไม่เยอะก็มันต้องได้ดูแลนะครับดูแลนะครับ เสียง บริเวณนี้ก็เนี่ยครับเหมือน ท้องทุ่งนาทั่วไปนะครับเสียง ส่วนที่นานะครับ ข้างๆเพื่อนก็ ปีนี้ มีปักดำไปแล้วนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนจากนาดำเป็นนาหวานตรงทางเข้ามานะครับ เสียงกบเสียงเขียดร้องนะครับ <laughs> ใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมกันต่อนะฮะ นี่ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับพี่ๆ เดี๋ยวเราเดินดูนะครับ เดินดู หญ้าก็ขึ้นรกนะครับ หญ้าที่คันนานะครับ ก็ที่จริงเตรียมโครงการไว้อยู่นะครับ อยากจะทำ เถียงนะครับ เป็นเถียงนาเอาไว้อยู่นะครับก็ เดี๋ยวรองบประมาณก่อนนะครับเพราะว่า คุยกับพ่อไว้อยู่ว่า เอาไว้เวลาเราลงมาทุ่งนาเราจะได้มีที่พักนะครับ เวลา หว่านข้าวนะครับก็มีที่นั่งกินข้าวแล้วก็เวลา ลงมาดูนาแบบนี้แหละครับ ก็ได้นั่งเล่นนะครับแล้วก็ ช่วงที่เก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวก็จะได้มีเถียงอยู่นะครับแต่ว่าต้องได้ ทำถนนเข้ามาก่อนนะครับ อาจจะทำฝั่งนู้นนะครับตั้งแต่ทางเข้านู้นครับ ทำประกบกับเถียงนาตรงนี้ของลุงข้างเถียงนะครับ ที่ตรงนี้ก็ที่จริงเป็น ที่ของญาติของลุง ที่อยู่เถียงข้างๆนะครับ เพิ่นขายให้นะครับก็ ตรงนี้ก็6 ไร่นะครับ6 ไร่ เป็นที่การเกษตรนะครับก็จะมีสระน้ำอยู่1สระตรงนี้นะครับเอาไว้ สูบน้ำใส่นาแล้วก็ไว้กินปลานะครับ ยังผมตั้งแต่ผมมาผมยังไม่ได้สูบ บ่อนี้เลยนะครับก็ไม่แน่ปีนี้อาจจะชวนพ่อสูบ หรือว่าขายสระเอาเงินค่า ปุ๋ยค่ายาจากสระนี้ก็ได้นะ <laughs> อาจจะขายสระให้เขามาสูบเอาปลาไปกินนะครับ เราก็จะได้ เงินเล็กๆน้อยๆนะครับพอได้เป็นค่าปุ๋ยค่ายา นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามานะครับก็อย่าลืมนะครับ มีปัญหาด้านดวงตานึกถึงรูทินแซดนะฮะ 0988455571 0988455571 นะครับแล้วก็ชามาดิพีทนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ 0633235012 นะครับใครอยากได้ชามาดิพีท ติดต่อเลยนะครับอย่าลืมบอกมาจากช่องอดิศรสกลนครนะครับแล้วก็สบู่วิ่งไว้จากช่องอดิศรนะครับ ใครสนใจสบู่วิ่งไว้อย่าลืมโทรสั่งนะครับ4ก้อน290 บาทนะครับสบู่4ก้อนคละได้ครับ ลูกค้าอยากได้สบู่ ปกติก็คือจะมีสบู่หน้า2สบู่ตัว2นะครับอย่างละ2นะครับก็ใช้ดีมากนะขจัดความมัน บนใบหน้าเนี่ยฮะอดิศรกลับไปก็ใช้เลยนะครับสบู่หน้ากับสบู่ตัวนะครับ ลด กำจัดความมันบนใบหน้านะครับได้ดีมากนะครับก็ ท่านไหนที่อยากจะลองใช้นะครับหรือว่าใช้แล้วติดใจก็สั่งมาได้เรื่อยๆนะครับ290 บาทเท่านั้น4ก้อนนะใช้ดีมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ